ตอนที่สามร้อยสามสิบเก้าตะลึงงันข้าเป็นเจ้าอย่าคิดว่าจะพูดว่าตัวเองคือผู้บำเพ็ญเพียรสันโดษหากเป็นเช่นนั้นไม่ต้อง คิดข้าก็ไม่มีทางเชื่อฮานลี่ขัดคำพูดของอีกฝ่ายด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก เมื่อได้ยินฮานลี่พูดเช่นนี้จิตติดตามพลันยิ้มอย่างขมขื่นดูแล้วเมื่อครู่เขาคิดจะ พูดเช่นนั้นจริงๆดังนั้นต่อจากนั้นจิตติดตามจึงลังเลเล็กน้อยแล้วเอ่ยอย่างอ่อนล้าว่า ก็เหมือนกับที่สหายสงสัยนั่นแหละฐานะของข้าน้อยพิเศษจริงๆและไม่ใช่ผู้ บำเพ็ญเพียรจากแคว้นเยโว ไม่ใช่คนในแคว้นเยโวของพวกเราเมื่อได้ยินประโยคแรกของอีกฝ่ายสีหน้าของฮานลี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยพลันรู้สึกตะลึงงันที่จริงแล้วข้าคือผู้บำเพ็ญเพียรจากพรรคเคลื่อนวิญญาณแห่งแคว้นเทียนตูมา หาประสบการณ์ในแคว้นเยโวจิตติดตามค่อยๆเอ่ยอย่างเชื่องช้า พรรคเคลื่อนวิญญาณจากพรรคปีศาจฮานลี่อดไม่ได้ที่จะหรี่ตาลงเล็กน้อยส่งสายตาที่แหลมคมดุจกระบี่ออกไป ขอรับข้าน้อยมาในสถานที่ของท่านเมื่อหลายปีมาแล้วแต่คิดไม่ถึงว่าจะถูกผู้ บำเพ็ญเพียรของแคว้นท่านที่มีพลังยุทธล้ำเลิศกำจัดร่างไปอย่างแปลกประหลาดถึง ได้ตกมาอยู่ในจุดนี้เมื่อจิตติดตามพูดถึงตอนที่ร่างกายถูกทำลายก็มีใบหน้าจน ปัญญาฮานลี่ครุ่นคิดเล็กน้อยพลางขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถามว่า เจ้าถูกทำลายร่างเมื่อห้าหกปีก่อนสินะน้ำเสียงของฮานลี่ราบเรียบเป็นอย่างยิ่งจิตติดตามฟังไม่ออกว่าฮานลี่มีเจตนา อย่างไรจึงเอ่ยตอบไปอย่างซื่อสัตย์ว่าขอรับในช่วงเวลาหลายปีที่เจ้ายึดครองร่างนี้ไม่เคยคิดจะกลับไปหรือฮานลี่เอ่ย อย่างเรียบเรียบแน่นอนว่าข้าน้อยคิดแต่นายท่านรู้จักพรรคปีศาจของพวกเราน้อยเกินไป จิตติดตามเอ่ยด้วยใบหน้าจนปัญญาเรื่องเป็นอย่างไรถึงแม้ว่าข้าจะรู้จักเรื่องของพรรคปีศาจเพียงน้อยนิดแต่ก็ได้ยินข่าวลือมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นฮานลี่ยอมรับตรงๆ พรรคปีศาจของพวกเราให้ความสำคัญกับผู้ที่อ่อนแอมักเป็นเหยื่อของผู้ที่ แข็งแกร่งสัจธรรมของอำนาจที่แข็งแกร่งมีพละกำลังเช่นไรก็จะมีพลังอำนาจเช่นนั้น และในตอนนั้นฐานะของข้าในพรรคคลื่นวิญญาณก็ไม่ได้ต่ำต้อยมีคู่บำเพ็ญเพียรที่ งดงามราวบุปผาและมีลูกศิษย์คอยรับใช้ที่เชื่อฟังแต่ครานี้พลังยุทธของข้าถูกตัดทอนลงไปเป็นจำนวนมากท่านลองคิดดูว่าหากกลับไปของพวกนี้จะยังเป็นของข้าอีก หรือไม่แปดเก้าส่วนคงถูกเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องของข้าที่จ้องจะเอามานานเอาไปกิน หมดแล้วจิตติดตามอธิบายด้วยรอยยิ้มเย็นชาหลังจากที่ฮานลี่ได้ยินพลันขมวดคิ้วไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา แต่จิตติดตามกลับอธิบายต่อว่าเป็นเพราะข้าน้อยยึดครองร่างพลังยุทธถึงได้ลดลงมาอยู่ในจุดนี้ในทันทีทันใด ด้วยเหตุนี้ข้าน้อยเชื่อมั่นว่าขอแค่หลบซ่อนและฝึกบำเพ็ญเพียรสักสามสิบสี่สิบปีก็จะ สามารถฟื้นฟูพลังยุทธได้ทั้งหมดถึงเวลานั้นก็สามารถกลับไปได้อย่างเปิดเผยแล้วมี เช่นนั้นสหายคิดว่าข้าน้อยจะยอมหลบซ่อนอยู่ในที่ที่นกยังไม่อึใส่หรือ คำพูดของจิตติต่อตามเต็มไปด้วยความโกรธที่มีอยู่เต็มท้องเช่นนั้นที่เจ้าแอบอยู่ที่บริเวณเมืองจอยยาหยวนตลอดมานั้นเจ้าไม่เคยพบผู้ บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆหรือสีหน้าของฮานลี่ราบเรียบท่าทางไม่ไหวติงไม่มีหลังจากที่ข้าน้อยยึดครองร่างแล้วสหายคือผู้บำเพ็ญเพียรจากแคว้นเยโวที่ ข้าน้อยพบเป็นคนแรกเขาเอ่ยด้วยสีหน้าไม่ค่อยดีนัก เหตุใดตอนแรกจึงไม่พูดเช่นนี้แล้วหลอกลวงว่าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรของภูเขาอสูร วิญญาณฮานลี่เอ่ยซักถามต่ออย่างไม่วางใจ ข้าแค่รู้สึกว่านายท่านน่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรจากเจ็ดสำนักแล้วว่าจะเอาเปรียบ ข้าน้อยเขาเอ่ยอย่างชาญฉลาดเมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้จู่ๆฮานลี่พลันแย้มยิ้มออกมา นี่คือความจริงของเจ้าหรือฮานลี่เอ่ยอย่างเป็นมิตรเป็นอย่างมากแต่ใบหน้า กลับทำให้จิตติดตามรู้สึกเย็นวาบที่แผ่นหลัง ขอรับหรือว่าสหายมีอะไรไม่พอใจหรือเขาเอ่ยถามอย่างระมัดระวังสีหน้าแสดงออกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยข้าเคยได้ยินคนพูดเอาไว้ว่าคำโกหกที่หลอกลวงคนได้ง่ายดายที่สุดในโลกนี้ก็คือ ความจริงเจ็ดส่วนไม่จริงสามส่วนไม่ทราบว่าเมื่อครู่ที่นายท่านพูดนั้นมีความจริงอยู่ กี่ส่วนดวงตาคู่นั้นของฮานลี่จ้องเขมองอไปยังอีกฝ่ายพลางเอ่ยทีละคำคำ แห่แห่สหายคิดมากเกินไปแล้วคำพูดเมื่อครู่เป็นความจริงทั้งหมดจริงๆจิต ติดตามรู้ว่าแย่แล้วแต่เมื่อคิดถึงผลลัพธ์จากการพูดความจริงจึงทำได้เพียงทำเป็นใจดี สู้เสือในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็จะบอกอะไรให้ก็แล้วกัน หกพรรคปีศาจของพวกเจ้าเข้ามารุกรานแคว้นเยโวของพวกเราแล้วนั่นก็หมายความว่าตอนนี้พวกเราเป็นศัตรูกัน แล้วด้วยเหตุนี้ข้าเองก็ขี้เกียจจะซักถามความลับอะไรอีกตอนนี้ก็ดึงจิตวิญญาณ ดั้งเดิมของเจ้ามาทำลายเพื่อประหยัดเวลาก็แล้วกันใบหน้าของฮานลี่เคร่งขรึม พลางเอ่ยอย่างโหดเหี้ยมเมื่อเอ่ยประโยคนี้ออกไปผู้ที่ได้รับความเจ็บปวดเมื่อครู่พลันมีสีหน้าดำคล้ำราวกับดินรุกรานแคว้นเยโวของพวกเจ้าจะเป็นไปได้อย่างไรยังไม่ถึงเวลาชัดๆคนคนนั้นเอ่ยด้วยความร้อนลนเสียงเฮือกพลันดังขึ้นใบหน้าซีดขาวเผยให้เห็นสีหน้า เสียที่ทำพลาดไปออกมาแต่ฮานลี่กลับตกตะลึงเจ้ารู้เรื่องนี้ดูแล้วข้าคงจะดูถูกเจ้าเกินไปทว่าต่อให้แต่เดิมฐานะของเจ้าใน พรรคคลื่นวิญญาณจะสูงส่งขนาดไหนตอนนี้ก็เป็นเพียงผู้บำเพ็ญเพียรระดับฝึก ปราณเท่านั้นอย่ามาโทษว่าข้าโหดเหี้ยมเกินไปก็แล้วกันคิ้วของฮานลี่ค่อยๆคคลาย ลงเอ่ยขณะที่ใบหน้าเผยไอสังหารออกมาต่อจากนั้นฮานลี่พลันพลิกฝ่ามือบาทชุมนุมวิญญาณปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของ เขาอีกครั้งชั่วขณะนั้นกลิ่นอายความหนาวเย็นที่หนาแน่นพลันเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ทำให้ฉากที่ฮานลี่ตกตะลึงปรากฏขึ้นคาดไม่ถึงว่าจิตติดตามจะไม่เผยท่าทาง หวาดกลัวออกมาแต่ใช้ดวงตาคู่นั้นจ้องไปที่บาตรใบนั้นเขมองอใบหน้าเผยสีหน้าแปลก ประหลาดออกมาเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ฮานลี่จึงรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย เขาใช้เคล็ดวิชาหลอมจิตวิญญาณเป็นที่ไหนแค่หลอกข่มขวัญอีกฝ่ายเท่านั้น เท่าหากอีกฝ่ายให้ตายอย่างไรก็ไม่ยอมพูดฮานลี่ก็ทำได้เพียงกำจัดร่างของจิตติดตาม ไปพร้อมกับอีกฝ่ายทว่าเคล็ดวิชาลับบวงสรวงโลหิตที่เข้าเพิ่งได้มาใหม่นั้นก็มีวิธีการ ดึงวิญญาณอยู่เล็กน้อยแต่น่าเสียดายที่ไม่มีเวลาฝึกฝนทัน ตอนที่ฮานลี่กำลังคิดอยู่นั้นจิตติดตามคนนี้พลันถอนหายใจยาวออกมา เงียบๆแล้วเอ่ยขึ้นอย่างกระทันหันว่าข้ามีความลับอยู่เล็กน้อยจริงๆและยิ่งไปกว่านั้นยังเกี่ยวพันถึงความเป็นความ ตายของเจ็ดสำนักของพวกเจ้าแต่เจ้าจะรับประกันได้อย่างไรว่าหากข้าพูดแล้วว่าจะ ปล่อยข้าไปเกรงว่ากว่าครึ่งคงหนีจากการหลอมจิตวิญญาณไม่ได้แล้วตายสินะ เมื่อเข้าพูดถึงหลอมจิตวิญญาณใบหน้าพลันกระตุกเล็กน้อย เมื่อฮานลี่ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยอย่างเคร่งขรึมเช่นนี้พลันลูบจมูกไปมาโบกมือพลาง เก็บบาตรนั้นลงไปอีกครั้งเจ้าอยากได้ความรับประกันอะไร ขอแค่สมเหตุสมผลข้าจะพิจารณาตอบรับฮานลี่เอ่ยด้วยสีหน้าปกติดูเหมือนว่าจะไม่สนใจคำพูดที่ยิ่งใหญ่ของอีกฝ่าย เฮ้อคำสาบานธรรมดาธรรมดาข้าไม่เชื่อแน่นอนอยู่แล้วแต่จากที่ข้ารู้มานั้นผู้ที่ ฝึกฝนเคล็ดวิชาหลอมจิตวิญญาณข้อห้ามที่ร้ายแรงที่สุดคือห้ามใช้ยุทธภัณฑ์ วิญญาณมาสาบานเท่าหากขัดต่อคำสาบานกว่าครึ่งจะถูกเคล็ดวิชาหลอมจิตวิญญาณ แว้งกัดจนตายจุดจบหน้าอนาถอย่างหาที่เปรียบมิได้ข้าต้องการให้ท่านสาบานกับ ยุทธภัณฑ์วิญญาณว่าหลังจากที่ข้าพูดความจริงไปแล้วเท่าหากเจ้ายังคงลงมือข้าหรือ ทำร้ายยุทธภัณฑ์วิญญาณจะแตกสลายความเจ็บปวดจากการหลอมจิตวิญญาณจะ แว้งกัดจิตติดตามเอ่ยอย่างไม่ต้องคิดได้ข้าตกลงฮานลี่เอ่ยตอบรับอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อยในใจกลับหัวเราะ ออกมาอย่างเย็นชาไม่หยุดต่อจากนั้นฮานลี่พลันหยิบบาตรชุมนุมวิญญาณออกมาพลางเอ่ยสาบาน ตามที่อีกฝ่ายเสนอเมื่อเห็นว่าฮานลี่เอ่ยสาบานอย่างหมดเปลือกด้วยความคล่องแคล่วจิตติดตาม พลันรู้สึกสงสัยเล็กน้อยแอบรู้สึกว่ามีอะไรที่ผิดปกติ ข้าได้สาบานไปแล้วเจ้าคงไม่คิดจะเสนอเงื่อนไขอะไรอีกหรอกนะ ฮานลี่เอ่ยด้วยใบหน้าเรียบเฉยเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกจงใจเผยความไม่โคออย พอใจออกมาแน่นอนว่าไม่มีแล้วข้าน้อยรู้ถึงผลลัพธ์ของความไม่รู้จักพอดีทว่าก่อนที่จะพูด ถึงความลับสหายโปรดแจ้งสถานการณ์ของพรรคปีศาจของพวกเราและเจ็ดสำนัก พวกเจ้าก่อนได้หรือไม่เพราะข้าไม่รู้ว่าข่าวพวกนี้มันล้าสมัยไปหรือยังจิตติดตามถูก หันเหความสนใจไปอย่างที่คิดเอาไว้เอ่ยอธิบายด้วยความฝืนยิ้ม ฮันลี่มีสีหน้าลังเลเล็กน้อยแต่ก็ยังอธิบายถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเจ็ดสำนัก และพรรคปีศาจออกมาเล็กน้อยอย่างช้าๆจิตติดตามได้ฟังอย่างละเอียดแต่เมื่อได้ยินว่าหลังจากนี้เดือนกว่าทั้งสองฝ่าย จะเปิดฉากสงครามครั้งใหญ่กันใบหน้ากลับเผยสีหน้าเหยียดหยามออกมานี่จึงทำให้ ฮันลี่อีกจับจ้องสีหน้าของอีกฝ่ายมาตลอดเห็นอย่างชัดเจน เมื่อฟังจบจิตติดตามพลันเงียบไปชั่วครู่แล้วเริ่มเอ่ย แต่ประโยคแรกที่พูดออกมานั้นก็ทำให้ฮันลี่ตกตะลึงค้างไปเล็กน้อย เท่าหากสหายยอมฟังคำพูดของข้าแล้วก็ตอนนี้อยากกลับไปที่ที่ตั้งค่ายของเจ็ด สำนักอีกเพราะว่าครานี้เจ็ดสำนักและผู้บำเพ็ญเพียรพันธมิตรอื่นๆอีกสองแคว้น น่าจะถูกโจมตีจนพ่ายแพ้แล้วเจ้าไปก็เป็นแค่การส่งตัวเองไปตายเท่านั้นเขาเผยสีหน้าแปลกประหลาดเล็กน้อยออกมาขณะเอ่ยสีหน้าของฮานลี่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่แค่มองไปยังอีกฝ่ายอย่างเย็นชาขณะฟัง อีกฝ่ายอธิบายต่อผู้บำเพ็ญเพียรจากพรรคเคลื่อนวิญญาณคนนี้เห็นฮานลี่เคร่งขรึมเช่นนี้กอดไม่ได้ที่จะนับถือแต่ในใจกลับยิ่งหวาดกลัวฮานลี่มากยิ่งขึ้นในเวลาเดียวกันปากยังเอ่ย อธิบายต่อว่าเกรงว่าพวกเจ้าจะไม่รู้สินะว่าที่จริงแล้วภูเขาอสูรวิญญาณตั้งแต่ที่ก่อตั้งสำนัก ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยตัดความสัมพันธ์ลับๆกับพรรคเคลื่อนวิญญาณของพวก เรากบฏปลอมครั้งที่แล้วเท่าหากเดาไม่ผิดแล้วก็น่าจะเป็นเพราะหกพรรคของพวกเรา จงใจปล่อยหมอกควันออกไปเพื่อรอให้ผู้บำเพ็ญเพียรอื่นๆอีกสองแคว้นมาถึงโดยเฉพาะเหนื่อยครั้งเดียวสบายไปทั้งชาติทอดแหจับผู้บำเพ็ญเพียรได้ทั้งสาม แคว้นหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงแล้วหกพรรคปีศาจของพวกเราก็จะยึดครองได้ หลายแคว้นคนคนนี้ค่อยๆเอ่ยออกมาจนทำให้ฮันลี่ที่ได้ฟังรู้สึกหนาวเหน็บใน จิตใจหมอกควันทำเช่นนั้นไม่เป็นการสอนจระเข้ว่ายน้ำไปหน่อยหรือ ภูเขาอสูรวิญญาณเป็นฝ่ายพูดถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับพรรคเคลื่อนวิญญาณก่อนด้วยซ้ำ เท่าหากไม่พูดจะไม่ดีกว่าหรือท่ามกลางความตกตะลึงของฮานลี่พลันเอ่ยออกมา ด้วยใบหน้าดูไม่ได้สหายคิดจริงๆหรือว่าหกสำนักที่เหลือจะไม่รู้ภูมิหลังของภูเขาอสูรวิญญาณ ต้องเข้าใจว่าเจ็ดสำนักของพวกเจ้านอกจากภูเขาอสูรวิญญาณที่เป็นสาขาย่อยของ พรรคเคลื่อนวิญญาณของพวกเราแล้วสำนักกลืนจันทร์ที่มีพละกำลังแข็งแกร่งที่สุดก็ มีต้นกำเนิดมาจากพรรคร่วมสำราญจากหกพรรคของพวกเราเช่นกันแต่แค่สำนักกลืน จันตัดความสัมพันธ์กับพรรคร่วมสำราญไปหลายร้อยปีก่อนแล้วจริงๆโดยตั้ง ปณิธานอันยิ่งใหญ่ว่าจะยืนด้วยลำแข้งของตนเองคนจากพรรคคลื่นวิญญาณคนนี้ เอ่ยสิ่งที่ทำให้ฮันลี่ตะลึงงานขึ้นไปอีกออกมาตอนที่สามร้อยสี่สิบหลุมพราง เช่นนั้นเพื่อปิดบังและปกป้องภูเขาอสูรวิญญาณไม่ต้องเอ่ยถึงผู้บำเพ็ญเพียร คนอื่นๆที่พลีชีพคาดไม่ถึงว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมสองคนก็ตายคาสนามที่ ตนเองกำกับการแสดงไม่ว่าอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้นฮันลี่ขมวดคิ้วน้อยๆขณะเอ่ยอย่างเชื่องช้าท่าทางไม่ยอมเชื่อง่ายๆไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมตายหกสำนักที่เหลือจะเชื่อง่ายๆได้ อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นพวกเข้าคิดจริงๆหรือว่าผู้ที่ตายคือผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอม รวมจิตติดตามเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็นชาความหมายของเจ้าคือฮันลี่มองไปยังจิตติดตามด้วยสีหน้าประหลาดใจ เล็กน้อยตามที่ข้ารู้เคล็ดวิชาลับในการกระตุ้นให้พลังยุทธของผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้าง ปราณขึ้นไปถึงระดับที่ใกล้เคียงกับระดับหลอมรวมนั้นในหกพรรคปีศาจของพวกเรามี สามชนิดแน่นอนว่าทุกๆวิธีการพวกนี้มีข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่มากพื้นฐานแล้วผู้ บำเพ็ญเพียรที่ปล่อยพลังยุทธออกไปครั้งหนึ่งจะถูกลิขิตไว้ให้ชีพจรขาดสะบั้นแล้วตาย ลงทันทีและยิ่งไปกว่านั้นเวลาในการดำรงอยู่ยังสั้นจนน่าอนาจใจทว่าเรื่องเวลาพวก นี้ก็น่าจะปิดบังหูตาของหกสำนักที่เหลือของพวกเจ้าได้ถึงอย่างไรเสียสงครามการ โจมตีในครั้งนี้ก็ไม่ต้องแสดงละครเป็นเวลานานนัก เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ฮานลี่พลันเงียบกริบครานี้เขาเชื่อไปกว่าสามส่วนแล้ว สามารถจินตนาการได้ว่าตอนที่เจ็ดสำนักและผู้บำเพ็ญเพียรจากแคว้นพันธมิตร ทั้งสองแคว้นกำลังวางเขตแดนอาคมเพื่อตัดสินแพ้ชนะกับหกพรรคปีศาจนั้นพรรค ปีศาจที่วางแผนเอาไว้ทั้งหมดภายใต้การโจมตีของกบฏภูเขาอสูรวิญญาณก็สามารถตี กองกำลังของเจ็ดสำนักให้แตกได้อย่างง่ายดายถึงเวลานั้นต่อให้มีเขตอาคมใหญ่คอย ปกป้องเจ็ดสำนักก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้กับหกพรรคปีศาจใดถึงแม้ว่าสิ่งที่เจ้าพูดทั้งหมดจะเป็นความจริงแต่ยังไม่ถึงวันแห่งการตัดสินท่า หากข้ารีบไปรายงานแล้วก็น่าจะพลิกกลับมาเป็นชนะได้เหตุใดข้าจะต้องหนี ฮันลี่ไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่ถึงงอได้เอ่ยอย่างไม่ค่อยยินยอมเจ้าคิดว่าพรรคปีศาจของพวกเราจะเริ่มสงครามแห่งการตัดสินตามเวลาที่ กำหนดเอาไว้หรือต้องเข้าใจว่าตามแผนที่วางเอาไว้แต่เดิมเราก็มีวิธีการทำให้ศัตรู สับสนกับเวลาในการตัดสินแพ้ชนะถึงแม้ว่าจะไม่รู้เวลาที่เป็นรูปธรรมแต่ข้าเดาว่า ภายในไม่กี่วันนี้พรรคปีศาจของพวกเราจะโจมตีที่ตั้งค่ายของพวกเจ้าแล้วถึงอย่างไร เสียในครานี้ก็เป็นเวลาที่พวกเจ้าละหลวมที่สุดก่อนจะเกิดสงครามใหญ่และ กำลังคนก็ยังมาไม่ครบสหายคิดว่าในเวลาที่เหลืออยู่จะสามารถนำข่าวไปรายการได้ ทันและทำให้เบื้องบนเชื่อเจ้าได้หรือคนคนนี้แบบปากแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดว่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเมื่อฟังจนมาถึงตรงนี้ในที่สุดฮานลี่ก็น่าเปลี่ยนสีรู้สึกกังวลใจเล็กน้อย ถ้าเจ็ดสำนักพ่ายแพ้จริงๆชีวิตความเป็นอยู่ของเขาคงไม่ดีแล้วล่ะหากไม่อยู่ที่ แคว้นเยโวแล้วถูกพรรคปีศาจไล่ฆ่าก็คงต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปที่แคว้นอื่นหาไม่แล้วก็ คงมีเพียงการซ่อมแซมอาคมส่งตัวแล้วไปเริ่มฝึกบำเพ็ญเพียรใหม่ที่สถานที่ที่ไม่ คุ้นเคยเจ้าดูเหมือนนะว่าจะรู้แผนการของพรรคปีศาจเป็นอย่างดีดูแล้วฐานะคงจะไม่ต่อ ต้อยจริงๆไม่ต้องเป็นห่วงข้าไม่สนใจที่จะถามถึงฐานะของนายท่านแค่อยากถามอีก สักคำที่เจ้าพูดมาตั้งมากมายขนาดนี้มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันหรือไม่ เจ้าคงไม่คิดว่าแค่ลมปากของเจ้าข้าจะเชื่อมันทั้งหมดอย่างนั้นหรือ หลังจากที่ฮานลี่ครุ่นคิดแล้วพลันเอ่ยถามขึ้นด้วยความเย็นชาเมื่อได้ยินฮานลี่ถามเช่นนี้ผู้บำเพ็ญเพียรจากพรรคเคลื่อนวิญญาณพลันตกตะลึง หลังจากนั้นจึงยิ้มออกมาอย่างขมขื่นในช่วงวิกฤตนั้นข้ารักษาเอาไว้ไม่ได้แม้แต่ร่างของตนเองสหายคิดว่าข้าจะ เหลืออะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ล่ะที่จริงแล้วเท่าหากสหายมีความอดทนสักหน่อยแล้วก็รออีกไม่วันก็น่าจะได้ยินข่าว คราวเกี่ยวกับสงครามแล้วคนคนนี้เอ่ยอย่างจะเกิดเรื่องเช่นนั้นจริงๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้นฮานลี่กลับยิ้มอย่างเย็นชาออกมา ไม่มีร่างแล้วจิตติดตามจะหนีออกมาได้อย่างไรในเมื่อปีนั้นเจ้าไม่ได้ถูกฆ่าตาย ในทันทีข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะไม่เก็บยุทธภัณฑ์สำคัญเอาไว้ที่อื่นฮานลี่เอ่ยอย่างเย็นชา แต่เนื้อหาในคำพูดเปรียบดั่งเข็มเดียวเห็นโลหิตดอกจัน แห่แห่ดูแล้วคงจะปิดบังสหายไม่ได้จริงๆไม่ผิดข้าได้ซ่อนจดหมายคัมภีร์จาก พรรคของข้าและภูเขาอสูรวิญญาณเอาไว้ที่จริงแล้วหลายปีก่อนที่ข้าจะมาแคว้นเยโวก็ได้รับหน้าที่ให้นำข่าวนี้กลับไปแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเขาที่ถูกฮานลี่เปิดโปงเอ่ย ออกมาด้วยความเก้อเขินเล็กน้อยในที่สุดเมื่อได้ยินอีกฝ่ายยอมรับฮานลี่จึงลอบถอนหายใจออกมาอย่างเงียบๆไม่รู้จริงๆว่าคนคนนี้มีอายุเท่าไหร่กันแน่แต่ความเจ้าเล่ห์ร้ายกาจนั้นเป็นที่สุดอย่างหาที่ เปรียบมิได้จริงๆดูแล้วคงจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากกว่านี้ มันซ่อนอยู่ที่ไหนต่อจากนั้นฮันลี่พลันเอ่ยถามอย่างไม่เกรงใจในเวลาเดียวกันสายตาก็เริ่มกวาด ไปทั่วเรือนร่างของเขาย่ามที่ใช้บรรจุคัมภีร์ข้าไม่ได้พกติดตัวข้าวางไว้ในถ้ำบนภูเขาบริเวณนี้ข้านำทางสหายไปได้นะตอนนี้จิตติดตามแสดงออกว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างมาก ไม่ได้พกติดตัวแววตาของฮานลี่เป็นประกายสว่างวาบเผยสีหน้าไม่เชื่อ ออกมาเจ้าก็รู้ตอนนี้ร่างกายของข้าเป็นเพียงซากศพถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป แต่ในเวลาเดียวกันก็สูญเสียความรู้สึกส่วนใหญ่ไปข้ากลัวจริงๆว่าจะทำย่ามเก็บของ ในตัวหล่นหายไปโดยไม่ทันรู้ตัวดังนั้นปกติแล้วข้าจึงเก็บย่ามเก็บของเอาไว้ที่ที่พัก คนคนนี้เอ่ยเหตุผลออกมาหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ฮันลี่รู้สึกไม่สบอารมณ์เล็กน้อยแต่ฮันลี่ไม่ได้เอ่ยอะไรแต่กลับมองพิจารณาไปบนร่างของเขาอย่างละเอียดหนึ่ง รอบหลังจากที่ไม่ได้รับอะไรกลับมานั้นถึงได้เอ่ยถามอีกครั้งด้วยความเย็นชาว่า ถ้ำบนภูเขาอยู่ที่ไหนข้าจะไปเอาของพวกนั้นมา เมื่อเห็นว่าฮันลี่มีความละเอียดรอบคอบและระมัดระวังขนาดนี้จิตติดตามจึง ทำได้เพียงบอกสถานที่กับฮันลี่ด้วยสีหน้าหดหู่ฮันลี่ได้ฟังแล้วพลันพยักหน้าราวกับว่าคิดจะจากไปแต่ทันใดนั้นก็พลันคิดอะไร ขึ้นได้พลางหันกลับมาเอ่ยถามอีกประโยคว่าเจ้าเข้ามาในร่างนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่าร่างนี้จะมีไม่มีจิตวิญญาณดั้งเดิมก็ตาม เพื่อลดปัญหาในการยึดครองร่างแต่ถึงอย่างไรเสียก็ไม่ใช่ร่างของผู้บำเพ็ญเพียร ฮันลี่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยจริงๆไม่รู้คำตอบของอีกฝ่ายทำให้ฮันลี่มีใบหน้าเคร่งขรึมแต่ยังไม่ทันให้เขาได้พูดอะไร อีกฝ่ายก็รีบร้อนอธิบายว่าข้าไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรจริงๆตอนนั้นข้าน้อยพาร่างที่ได้รับบาดเจ็บหนัก มาถึงเมืองจอยาหยวนร่างก็ไม่ไหวอย่างสุดๆแล้วจึงทำได้เพียงรีบร้อนดึงจิตวิญญาณ ดั้งเดิมออกมาหลังจากนั้นก็ตามหาร่างผู้บำเพ็ญเพียรที่จะยึดครองไปทั่วทุกสารทิศ แต่ว่าข้าตามมาหาในบริเวณใกล้ๆทั้งหมดแล้วก็ไม่พบผู้บำเพ็ญเพียรสัตว์ก็คนในตอนที่ กำลังสิ้นหวังอย่างสุดๆนั้นก็พบร่างที่ไม่มีจิตวิญญาณดั้งเดิมร่างนี้ข้าน้อยเองก็ทำเพื่อ ความพยายามครั้งสุดท้ายเท่านั้นจึงลองเข้าไปอยู่ในร่างนี้ชั่วคราวเท่านั้นแต่คิดไม่ถึงว่าจะปลอดภัยไร้อันตรายนี่จึงทำให้ข้าน้อยประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อเอ่ยมาถึงตรงนี้ผู้บำเพ็ญเพียรจากพรรคเคลื่อนวิญญาณก็มีสีหน้าท่าทางไม่ อยากจะเชื่อฮันลี่ได้ฟังแล้วก็เงียบไม่พูดไม่จาหลังจากที่มองอีกฝ่ายแอวบหนึ่งแล้วทันใดนั้นก็ เดินกลับมาข้างกายของเขาและแปะยันควบคุมจิตใจลงไปบนตัวของจิต ติดตามเพิ่มอีกสองแผ่นหลังจากนั้นนอถึงได้หายไปท่ามกลางความมืดมิด จิตติดตามที่ยืนอยู่ที่เดิมใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นแต่หลังจากที่ ฮานลี่จากไปไม่นานนั้นดวงตาคู่นั้นกลับเผยแววประหลาดออกมาเล็กน้อย ฮานลี่หาถ้ำบนภูเขาได้อย่างแม่นยำตามจุดที่อีกฝ่ายได้เอ่ยเอาไว้ดูจากปากถ้ำแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยใหญ่โตนักฮานลี่ชูมือขึ้นศิลาเรืองแสงจันทราบินออกมาจากย่ามเก็บของแล้วลอยอยู่เหนือ ศีรษะของเขาเปล่งประกายแสงไปทั่วทุกสารทิศหลังจากนั้นเขามองเข้าไปในปากถ้ำที่มืดสนิทครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วนำยุทธภัณฑ์ โล่เกล็ดสีขาวและกระดองเต่าออกมาต้านทานไว้ตรงหน้าถึงได้เดินเข้าไปในถ้ำอย่าง ระมัดระวังภายในถ้ำมีขนาดไม่กว้างนักอย่างที่ฮานลี่คิดเอาไว้เดินไปเพียงเจ็ดแปดจ้างงอก็ มองเห็นกำแพงกั้นขวางทางเอาไว้เบื้องหน้าดูแล้วว่าจะมาถึงสุดทางแล้ว ฮานลี่สอดสายสายตาที่คมกริบไปก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติถึงได้ก้มศีรษะลงมองที่พื้น เพราะตามที่อีกฝ่ายพูดนั้นย่ามเก็บของใบนี้ถูกก้อนหินขนาดใหญ่สีเขียวทับ เอาไว้ก็น่าจะพบได้ง่ายถึงจะถูกอย่างที่คิดไว้ด้านข้างห่างออกไปสองจ้างงอมีสิ่งของสีดำขนาดหลายถืออราวกับว่า คือก้อนหินอย่างไรอย่างนั้นฮานลี่ไม่ต้องคิดมากพลางก้าวเข้าไปและยืมลำแสงสีขาวอ่อนโยนของหินแสง จันมองพิจารณาอย่างละเอียดเฮือกฮานลี่สูดลมเย็นๆเข้าไปเฮือกหนึ่งนี่ไม่ใช่ก้อนหินเห็นได้ชัดว่าคือกองโครงกระดูกสีขาวที่นำมากองรวมกันด้านบน ยังมีเศษเนื้อเลือนรางหลงเหลืออยู่แผ่กลิ่นอายคาวโลหิตที่คลักคลุ้งออกมา ท่ามกลางความตกตะลึงของฮานลี่นั้นหากตั้งใจเล็กน้อยก็พบว่ากระดูกสีขาว พวกนี้ล้วนเป็นกระดูกของสัตว์อสูรอย่างพวกเสือดาวด้านบนยังมีรอยเขี้ยวที่ใช้ดึงทึง ราวกับว่าถูกอะไรสักอย่างเคี้ยวเข้าไปอย่างไรอย่างนั้น เมื่อเห็นสิ่งนี้ในใจของฮานลี่พลันลองคิดอีกมุมหนึ่งแล้วแอบร้องว่าแย่แล้วขึ้นมา ในใจรีบร้อนถอยหลังคิดจะออกไปแต่มันก็สายไปแล้วเงาสีดำแอวบผ่านไปไม่รู้ว่าโผล่ออกมาจากจุดไหนแล้วชนเข้า กับโล่เกล็ดสีขาวของฮานลี่อย่างรุนแรงชั่วขณะนั้นแรงที่แข็งแกร่งมหาศาลกลุ่มหนึ่งพลันปะทะเข้อามาภายในพริบตา แม้แต่โล่และตัวคนอย่างฮานลี่ก็ถูกกระแทกจนลอยกระเด็นไปแล้วกระแทกเข้ากับ กำแพงของถ้ำที่อยู่ด้านล่างอย่างรุนแรงจนเกือบจะทำให้ฮานลี่เจ็บปวดจนเป็นลมลง ไปในทันทีนี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันท่ามกลางความเจ็บปวดที่ระเบิดออกมานั้นฮานลี่คิดด้วยความตกตะตึงและโกรธเคืองแต่ยังไม่รอให้ฮานลี่ลุกขึ้นมาจากกำแพงถ้ำเงาสีดำนั้นก็กระโจนเข้าใส่ฮานลี่ ฮานลี่ตกตะลึงจนหน้าถอดสีรีบนำยุทธภัณฑ์ป้องกันสองชิ้นมาต้านทานเอาไว้ เบื้องหน้าทันทีอย่างไม่ต้องคิด เครงเสียงดังกังวานทำให้ฮานลี่ประหลาดใจ ครั้งนี้ไม่มีได้แรงมหาศาลส่งมา แต่โล่เกล็ดสีขาวที่อยู่เบื้องหน้าสุดส่งเสียง เปรี้ยเปรี้ยออกมา แอร์ตกออกจากตรงกลางกลายเป็นสองส่วน ตกลงสู่พื้น เมื่อเห็นฉากนี้ฮานลี่ตกใจจนเกือบจะกัดลิ้นของตัวเองนี่มันเหนือความคาดหมายเกินไปแล้ว คาดไม่ถึงว่าโล่เกล็ดสีขาวจะถูกสัตว์ ประหลาดนั้นสับออกจนกลายเป็นสองส่วนแล้ว ดอกจันเข็มเดียวเห็นโลหิตหมายถึงพูดได้อย่างกระชับเข้าถึงจุดสำคัญ